สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 14 ตุลา 2568 นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะ เป็นตลาดต้นไม้ค่ะโซนนี้สวนร้านน้องเก่งนะคะ อ๋อ วันนี้กวักมรกตเยอะมากค่ะ ร้านน้องเก่ง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมตลาดนัดต้นไม้นะคะ ตลาดสวนจตุจักรค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ เหมือนฝนจะตก แดดไม่มีค่ะวันนี้ อันนี้ร้านน้องเอ็ม อีพีมาเบิล นี่คือเดลีจักรพรรดินะคะ เป็นด่างเหลืองค่ะ น้องเอ็มกระถางเท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าต้นนั้น1,500ครับ
ต้นละ1,500
ใช่
เดลีจักรพรรดิด่างเหลืองค่ะ
ถ้าข้างในจะเป็นเดลี
อ๋อเดลีเหมือนกันเหรอคะ
แต่มัน อันนี้มันจะเป็นตัวเกาหลีครับ
เกาหลี เดลีเกาหลี
ด่างมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เกาหลีมันจะด่างปืด
ค่ะ
ๆจักรพรรดิจะด่างสวยกว่า
ด่างคนละแบบกันนะคะเนี่ย
ใช่
อันนี้เดลีจักรพรรดิส่วนนี้เดลีเกาหลี
เกาหลี1,000ครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือกระถางละ1,000 บาทนะคะ
ใช่ครับ
นี่คือเดลีเกาหลีนะคะ เนี่ย ไซส์เล็กค่ะ กระถางละ500ค่ะ มีที่ร้านน้องเอ็มนะคะ เนี่ย สามกระถางค่ะ กระถางละ500ค่ะ ไซส์เล็ก
น่าจะพออ๋อโอเคครับ
อุ้ยมอนมิ้น สวยมาก
ข้างบนจะเป็นคีบูเล่ครับ
คีบูเล่ใช่ไหม
ใช่
มอนสเตล่าคีบูเล่ กระถางนี้อยู่ที่เท่าไหร่น้องเอ็ม
อันนั้น3,500
3,500ใช่ไหมคะ
ครับ
คีบูเล่ นางสวย
ถ้าข้างหลัง4,500ครับ
ข้างหลังคือคีบูเล่เหมือนกันเหรอคะ
เหมือนกันใช่
กระถางแล้วเท่าไหร่นะ
4,500
4,500 4,500นะคะ ไซส์ใหญ่ น่าจะกระถาง12 นิ้วไหม
น่าจะ
12 นิ้วมั้ง อันนี้น่าจะ8 นิ้ว
แล้วก็มีต้นอันนั้นจะเป็น Green Snow ครับ
นี่เหรอคะ
ใช่
กินสโน สวยๆเลยค่ะ Green Snow ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อีสโน3,500
3,500 กระถางนี้ 3,500 ค่ะ Green Snow 3,500 ค่ะ อ๋อ ส่วนนี้ล่ะน้องเอ็ม
มันคือเล็บคุด
เล็บคุด
ใช่
โอ้เขาทรงโอ้โหราก สังเกตรากเต็มกระถางเลยค่ะ
แต่ว่าใบใหม่ต้นนี้ใบใหม่เขาเปิดมาแปลก ใบใหม่เปิดออกมาสีดำ
อ๋อ
ใบใหม่ล่าสุด
กระดูกเขาเป็นสีดำเลยค่ะ
ใช่แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะ ดำตลอดไหม
อืม
อ้าวทำไม 3,500
3,500คือเล็บคุดใช่ไหมคะเขาเรียกเล็บคุดเนาะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ค่ะ เส้นกระดูกเขาจะแถบสีดำอะ มีดอกแล้ว แต่รากนี่แน่นตึ๊บเลย รากแน่นมาก เดินต่อนะคะ ออกจากร้านน้องเอ็มแล้วเดินต่อค่ะ วันนี้เราเดินเลี้ยวซ้ายค่ะ ออกจาก MRT สถานีกำแพงเพชรเราเลี้ยวซ้ายมานะคะ
ไอเนี้ยถ้าเราแบบ เราอ่ะเขาจัดไฟใส่น่าจะง่ายถ้าเรามีฟันครอบ ของหนูได้มีฟันครอบหมอบอกว่าจัดแบบเป็นเหล็กอ่ะไอตัวครอบเราก็อาจจะต้องทำใหม่ ก็เลยไม่เอาเลยแล้วหมอก็จะให้จัดแล้วหมอก็เลยบอกว่าให้ทำเป็น
นี่อากาเว่ค่ะเนี่ย คุณนายตื่นสาย สีสวยสวยนู่นนู่นสีนู่นสวย ค่ะ โฮย่า ส่วนนี้คือโฮย่าค่ะ โฮย่า ถึงร้านน้องอ๋องแล้วค่ะ โอ้ ดอกพุธค่ะ ดอกมะลิ
บิโกเนียอยู่ตัดทิ้งได้
ลูกค้าก่อนลูกค้า ลดได้50 บาทนะเนี่ย400ได้ก่อน ขายไปบอก เอาสองต้นไหมอ่ะ ต้นเดียว
เดินต้องระวังรถด้วยนะคะ รถจะเยอะหน่อย ช่วงเช้า อ๋อเจอคุณลุงอีกแล้ว คุณลุงมารับต้นไม้ อันนี้พริกเจ็ดสีค่ะ กระถางละ15 บาท ต้นนี้ สี กระถางละ10 บาทค่ะโซนนี้ นี่ก็10 บาท เสียงฟ้าร้องแล้วค่ะ <laughs> ฟ้าแลบ ฟ้าแลบแล้ว ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ฝนกำลังมาค่ะ
ได้แต่บอกเดี๋ยวว่าทุกคนไม่เอา ถ้ามันมีนะ
น้องว่านแล้ว น้องว่านสวัสดีจ้าค่ะ มาพร้อมฝน
แรงด้วย
เราเสียบตั้งเล็กๆแบบนี้
ต้นนี้มัน
เพราะว่าถ้างามไปมันจะไม่ได้
ไปต้อง
ตัด
ฝนมาแล้วค่ะ ตามสบายสวัสดีค่ะ
หายไปก่อนไม่ได้ร้านไม่เสร็จเลย
ถึงบอนสีแล้วค่ะ ร้านบอนสีอ่ะ
วันนี้ตลาดมืด โดนเหมาไป
พันอะไรอะสีชมพูเนี่ย
ชื่อแสงประพัดสอน
แสงนภัสสอน
แสงประพัดสอน
แสงประพัดสอน สีชมพูนี่เหรอคะ
เหลืออยู่แค่ต้นเดียวเหลืออยู่แค่นั้นเลย
อ๋อ แสงประพัดสอน
เดี๋ยวลูกค้าอยากได้บอกเหลือสองต้นนี้เลยจ้า
อ๋อเหลือแค่2ต้นใช่ไหมคะ
หมดแล้วเพิ่งส่งไปมาเลเซียหมดเลย
อ๋อ มาเลเซียเหมา มาเลเซียเหมาค่ะ เหลืออยู่2ต้นค่ะ แต่ถ้าเอาเยอะที่สวนมีอีกนะคะ
เดินมาคนเยอะไหมคะ
มีร้อยนึงนะ ขอเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
นี่เกสรภูมิลินค่ะ เกสรภูมิลิน อันนี้ถามแม่ค้าหน่อย แม่ค้านี่ชื่ออะไรคะ ฮะ พันดาวค่ะ พันดาว
มันเป็นตระกูลเดียวเหมือนกับ cactus อะใบแข็งๆแบบนี้ไง ใบมันจะเตี้ยๆ
เดินต่ออุ้ยวันนี้คนเยอะนะคะ
ถ้าใส่
คนเยอะ แต่ฝนมาละ เดินหลบรถกันค่ะดูข้างบน
เลือกเลยค่ะ
เดี๋ยวจะเดินเข้าหน้ากองอำนวยการแล้วค่ะ แน่ เขาเตือนอีกแล้วท้องฟ้าเตือนอีกแล้วค่ะ ต้นนี้10 บาทเอง
บาทจ้าสาม กระถาง50
กุหลาบค่ะ
ที่ร้านเนี้ยค่ะแม่
ต้นไผ่เงิน15 บาทค่ะ
อุ้ยพี่ผู้หายนี่ ผมย้ายมานี่ดีกว่า
สวยอยู่นะ
1,600. อุ้ยอันนี้ไม่ได้ชิปป้า
ข้างในเริ่มเปิดไฟแล้วค่ะ เพราะว่ามืดฝนลมมาด้วยค่ะ มีลมด้วยค่ะ กุหลาบ
นี่ไม่มีขาย
ไม่ใช่ต้น หน้าวัวหน้าวัวหัวใจสีขาวเนี่ย แต่ตอนนี้ดอกเขายังไม่บานออกมา แต่หน้าอีกประมาณเดือนหน้าจะสวยดอกจะออกเยอะมาก เพื่อนๆได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม <laughs> ต้องหลบเข้ามาในร่มค่ะ ไอเนี่ยเหมือนดอกยี่เข่ง ตกแล้วค่ะฝน วันนี้พุทธรักษาแคะค่ะ กระถางละ80 บาท ฝนตกแล้วค่ะ ลมแรงด้วยค่ะ อโลคาเซีย บีโกเนียเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นบีโกเนียค่ะ
ใบเขาไม่เหมือนปกตินะจะมีขนแต่นี้ไม่มี
ใช่ค่ะ เป็นตัวเป็นของ FT เป็น ชื่อตะเขียนไว้ให้แล้วอะค่ะเป็นตรังป่าค่ะ
ค่ะ รอ
ค่ะใช่ค่ะ
บีโกเนียค่ะ
ค่ะคอนจีออยค่ะ
มีชื่ออยู่นี่ค่ะ ต้นเงินทองนาคค่ะ กระถางละ20ค่ะ อุ้ยดูโป๊ยเซียนต้นนี้สีชมพู อันนี้350อ่ะโอ้โหเปียกหมด นี่
ต้นใบเป็นเกล็ดอันนี้ต้นอะไรครับใบเป็นเกล็ดสวยจัง
ซิลาเลียครับ
ซีลาเลีย
ครับ
แต่เป็นไม้แบบแถวมาดากัสการ์อะไร
ครับ
อากาเบ้
ใช้ถุงไอ้ถุงปากแคบใช่ไหม ไอ้ปากกว้าง แล้วเวลาใส่แก้วจะไม่ตก ที่ผมเห็นอยู่ร้าน นี่เหรอ ก็นะเก้าอี้มีตรงนี้ป้าจับนี่เก้าอี้ให้ อ่ะ มาแล้วโอ้โห
700 700นะครับ ว่า
อันนี้เล็บเหี่ยวเป็นเฟอร์โลหรืออะไรฮะ
เฟอร์โลแต่ไม่ใช่เล็บเหี่ยวครับ
อ๋อหนามแดง
เฟอร์โลเอเมยี่ครับ
เฟอร์โลเดเมยี่
ครับ
อ๋อ อันนี้พวกขยายพันธุ์ยังไงฮะมันเป็นหน่อ
เพาะเมล็ดครับ
พอเมล็ดออกมา
ต้นปริศนา โซ่ทอง ดอกไม้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ เจอน้ำฝน ดาวกระจายค่ะ ดาวกระจาย
ต้นอะไรดีจ๊ะบางที่เด็กไหมคะ มีหลายอย่างนะ